เลขที่สูงกว่าการคาดการณ์ที่ผ่านมามากทำให้ฉลามขาวเป็นหนึ่งในสายพันธุ์ปลากระดูกอ่อนที่มีอายุยืนที่สุดที่เป็นที่รู้จักในปัจจุบันนอกจากนี้จากการศึกษากรณีเดียวกันยังพบว่าฉลามเพศผู้จะใช้เวลา 26 ปี เพื่อเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์ในขณะที่เพศเมียจะใช้เวลา 33 ปี เพื่อความพร้อมในการสืบพันธุ์และออกลูกฉลามขาวสามารถว่ายน้ำด้วยความเร็ว 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง 16 ไมล์ต่อชั่วโมง ในระยะสั้นและยังว่ายได้ลึกถึง 1,200 เมตร 3,900 ฟุต ฉลามขาวถือเป็นปลานักล่าขนาดใหญ่ที่ยังหลงเหลืออยู่ และเป็นที่รู้จักมากที่สุด และเป็นหนึ่งในนักล่าสายพันธุ์หลักในบรรดาสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมทางทะเลเช่นเดียวกับสัตว์ตีนครีบ และโลมาฉลามขาวกินสัตว์หลายชนิดเป็นอาหารรวมถึงปลาชนิดต่างๆ ปลาฉลามชนิดอื่นและนกทะเลฉลามขาวมีผู้ล่าในห่วงโซ่อาหารที่ถูกบันทึกไว้เพียงชนิดเดียวคือวาฬเพชฌฆาตองค์การระหว่างประเทศ เพื่อการอนุรักษ์ธรรมชาติระบุว่าฉลามขาวมีความเสี่ยงต่อ